สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผม ทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์2นะครับผม วันนี้ก็มาติดตั้งเป็นชุด ปั๊ม submerse นะครับผมเป็นปั๊ม 1,500 วัตต์นะครับผม อันนี้หย่อนไปทั้งหมด 14 เมตรครับผม เนี่ยอันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆครับผมดันน้ำใส่ร่องน้ำแล้วก็ดูดใส่สปริงเกอร์ครับผม นี่ครับรอบๆอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างครับผมเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันครับผมอันนี้ก็เป็นชุดช่วยติดตั้งพี่เขาซื้อของไว้รอผม ไปครับ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างครับผมอันนี้ก็เป็นเหล็กหน้าสองพี่เขาซื้อเหล็กมาผิดผมก็ทำเป็นต่ำๆให้ อันนี้ก็เป็นแผ่น4แผ่น อันนี้ก็ไม่ขอบอกยี่ห้อนะครับแต่ผมจะบอกวัตต์ว่า380วัตต์385วัตต์ครับเนี่ยอันนี้ โครงสร้างผมทำให้ครับผมมีเครื่องปั่นไฟนู่นรถผม ชุดนี้ก็ติดตั้งเป็นปั๊มหอยโข่งกับ ปั๊มดูดน้ำบาดาลนะครับผมนู่นปั๊มหอยโข่งก็นู่นครับเห็นคนยืนเฝ้าอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูใกล้ๆนะครับปั๊มหอยโข่ง เดี๋ยวเราไปเปิดเป็นปั๊มหอยโข่งก่อนครับผม อันนี้ก็จะเป็นปั๊มหอยโข่งครับ ปั๊มหอยโข่งก็จะเป็นปั๊มหอยโข่ง 1,500 วัตต์ครับผม ท่อดูด2นิ้วท่อออก2นิ้ว นี่ครับผมอันนี้ก็ จะดันสปริงเกอร์ครับผมประมาณ100กว่าหัวครับผมทั่วไร่นี้ก็ประมาณ 5-6 ไร่นี่ครับผมยาวไปนู่น เดี๋ยวผมจะไปพาไปสอบถามนะครับผมว่าเจ้าของเป็นยังไงพอใจไหมครับผม ไปครับผมอันนี้ก็จะเป็นเจ้าของเขานะครับ เป็นไงครับผมการทำงานของช่าง
ดีครับ
ดีเนาะครับ
ถือว่าดีมากเลยครับ
แล้วน้ำพอใจไหมครับทั้งสองอย่างเลยนี่
พอใจครับ พอใจ
พอใจนะครับผม
ครับดีมาก
เดี๋ยว
ถูกใจ
สอบถามที่อยู่ไว้ให้แบบ คนพื้นที่ใกล้เคียงอยากจะมาดูงานแถวนี้
ครับที่นี่ก็ที่อำเภอสรรพยาครับ บ้านตลุกจังหวัดชัยนาทครับ
เดี๋ยวถ้าคนไหนไม่สะดวกก็โทรมาถามพี่เขาได้ครับเดี๋ยวพี่ฝากเบอร์ไว้หน่อยครับผม
เบอร์ของผมใช่ไหม
ครับผม
087ครับ6492546ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวถามนิดนึงครับผมว่าทำไมถึงเลือกใช้ทางทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์ครับผม
ครับ เห็นในช่อง YouTube ครับ
ครับผม
ดูแล้วเขา มีประสิทธิภาพ
มีประสิทธิภาพ
งานหน้างานได้มาตรฐาน
ครับผม
ครับ
อันนี้เดี๋ยว อันนี้ก็ไม่มีใบแล้ว
และที่สำคัญมันมีรับประกันด้วย
มีรับประกัน 2 ปีครับ
<laughs> มีรับประกัน 2 ปี
แต่ว่าไม่มีใบ
มีปัญหาแก้ไขให้
ทำไมพี่ถึงกล้าซื้อครับนี่
ผมว่า คือเขาเป็นมืออาชีพแล้วเขาทำมานานไง
ครับ
ก็เลยมั่นใจ
ครับผม
ครับ
เห็นว่าพี่ทำช่อง YouTube อยู่เดี๋ยวพี่ฝากช่อง YouTube ไว้หน่อยครับแต่มีคนเข้าไปติดตาม
ช่องยูทูบของผมก็เป็นช่องเกษตรปูปูปลาครับ
เกษตรปูปูปลาปลานะครับผม
ใช่ครับเกษตรปูปูปลาครับทำใบพุทธสวนใบพุทธ
สวนใบพุธครับนี่ครับผม
แล้วก็ใบยางอินเดีย
ใบยางอินเดียนี่ครับผม
ครับสวนเล็กๆสวนเล็ก
สวนเล็กๆ เนี่ยครับผม
เนื้อที่ไม่มาก
งั้นเดี๋ยว
10 ไร่
10 ไร่นะครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้ก็ทางทีมงานก็ขออนุญาตกินข้าวแล้วก็รับตังค์กลับบ้านนะครับผมสวัสดีครับ
จะได้รับไป